ผักบุ้ง
จ๋า
เป็นอะไรใครโพสใครพูดอะไรให้ผักบุ้งไม่สบายใจ
ช่างดิ
ทำไมมันพูดอะไร
บอกว่าเหมือนเขาแซวตำรวจแล้วค่ะบอกว่าเหมือนผักบุ้งใช่ไหมที่แบบว่าแบบยืนกินเพเช็คไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยบุ้งก็เลยสวกไปบอกว่าคุณรู้ได้ไงว่าเราไม่ทำงานคุณมีเวลาอยู่กับเราทั้งวันเหรอ
ช่างคนไหนชื่อ ไม่มึงพูดจาอะไรกับหลานกูแต่หลานผมเสียใจอ่ะ
เจ๊รู้สึกไม่ดีเจ๊ยอมรับเลยเจ๊รู้สึกไม่ดี
ลุกขึ้นเจลุกขึ้นเจไม่ต้องมานั่งคุกเข่าต่อหน้าผมผักบุ้งอยู่ไหนวะ
ขับถนนเส้นเดียวกับเราได้ไงวะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกูโทรหาดีกว่า ตอนนี้อยู่ในข้างหลังข้างหลัง ผักบุ้ง
จ๋า
เป็นอะไรใครโพสใครพูดอะไรให้ผักบุ้งไม่สบายใจ
ช่างดิ
ทำไมมันพูดอะไร
บอกว่าเหมือนเขาแซวตำรวจแล้วค่ะบอกว่าเหมือนผักบุ้งใช่ไหมที่แบบว่าแบบยืนกินเพเช็คไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยบุ้งก็เลยสวกไปบอกว่าคุณรู้ได้ไงว่าเราไม่ทำงานคุณมีเวลาอยู่กับเราทั้งวันเหรอ
ช่างคนไหนชื่อ ไป
เจ๊อีกแล้วเหรอ
อีนี่อีกแล้วเหรอ ไอ้ที่ทำตลาดราคาตกอะนะ
แทงแทงเลยไหมครับแทงเลยไหมครับลูกพี่
แค่คำเดียว
มึงตามกูมา
โอเคครับลูกพี่
รอรอเดี๋ยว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 กำลังขึ้นรถรอก่อนรอก่อน
บอสบอสรอดีกำลังบอสบอส
มาไม่ได้ไม่ได้
ลูกมึงอะเอาไง
กูก็ปล่อยไปมึงไปสั่งสอนเจ๊เคที่ดิ
ไม่ไม่หมายถึงว่ามึงอะรู้สึกยังไง
มันต้องให้
ก็โดนแกเนี่ยกูก็คนปกป้องอยู่นี่ไงแต่ว่า
ถ้าพี่จอร์จมามันก็จะเป็นแบบ
ไงเขาก็เพื่อนกันไม่ใช่หรอเพื่อนพี่จอร์จไม่ใช่หรอ
มาดิมันก็แต่ตอนแรกก็ไม่ใช่หรอ
ใช่เคที่อะไรนี่ไม่ใช่เพื่อน
เอารอพวกก่อนรอเขาก่อนรอ
คว้าอาวุธด้วยนะบอสคว้าอาวุธด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องควัก
ไม่ต้องควัก
พวกมึงยอมโดนแบล็คลิสต์เปล่าแค่นี้
ปิดอู่ปิดอู่ปิดรูเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องให้มันทำงานบอส
ก็แค่ซ่อมรถพันหนึ่ง
ไม่ต้องให้มันทำงาน
ฮัลโหลช่าง
ครับผม
เจ๊เคที่อยู่ไหนอะ
เจ๊เคที่ออกเวรแล้วครับ
ใช่เหรอ
ถามว่าอยู่ไหน
ยังอยู่ในเมืองเปล่า
น่าจะยังอยู่นะ
ใครมีเบอร์บ้างอะ
ใช่ครับ
เคที่เขาไม่ได้อยู่เวรกะดึกอะเขาอยู่กะเช้าครับเขาออกเวรไปแล้ว
ออกเวรไปแล้วใช่ไหมมีเบอร์ไหม
ครับ มีมีนะเจสซี่มีเจสซี่เอาให้เขาหน่อย
ใครก็ได้เมมดิ โทรแล้วหาตัวดิบอกจะซื้อของหรืออะไรก็ได้ เออบอกมีของร้อนจะขายที่อะไรก็ได้ ไอ้ฉี่มึงบอกมันว่าอะไร
บอกว่าจะซื้อกระเป๋าหมีให้เอามาให้ผมที่กาลาดครับ
เท่าไหร่มันขายเท่าไหร่
ไม่รู้ครับไม่ได้ดีลราคาไว้แค่บอกให้เอามา
มึงไปกดเงินมามึงจ่ายแม่งแล้วเดี๋ยวมันจ่ายแม่งหรือกูแทงมันแล้วกูปล้นมันอีกมึงจ่ายมันเป็นเงินสดอะ แล้วให้มันดึงก็พอได้กระเป๋าแล้วกูค่อยแทงมันไง
แต่
ไม่มีตังค์อะ
สภาอยู่ไง
งั้นผม
ก็ช่างสภามันดิ
ได้เลยลูกพิจิต
เกี่ยวอะไรกับสภาสภาแค่มาดึงให้
โอเคได้เลยลูกพิจิต
ไอ้เหี้ยทำกับหลานกูพูดอย่างงี้กับหลานกูได้ไง
แต่แต่ตังค์นี้ผมจะได้คืนใช่ไหมครับผมไม่มีตังค์นะครับ
ก็เออเดี๋ยวกูปล้นแล้วเดี๋ยวกูเอาคืนไงมึงจ่ายมึงจ่ายมันเป็นเงินสดอะ
พี่ติครับเขาบอกว่าไม่มีของขายครับ
แล้วเขามีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ขายกระเป๋าหมีก็ไม่ขาย
รู้ดีว่ะ
ไอ้มั่งอ่ะเขาไม่ขายได้เลยเหรอ
มันไม่มีอะไรขายเลย
มันมีใครเตือนเปล่าไฟช่างมีใครเตือนเปล่ามันเลย
แล้วก็เห็นบอกว่ารับทียี่สิบอยู่นะ
งั้นก็งั้นงั้นก็ไม่ไม่ต้องหลอกใครอ่ะงั้นก็ตามกระทืบมันยังไงมันก็ต้องเอากุญแจก่อนอยู่แล้วพวกเหี้ยเนี่ย รู้ดีกูบอกแล้วกูพูดไว้ก่อนนั่นแล้วว่ายังไงก็รู้ ไปรอหน้าหน้าสอนอเลยปะ
งั้นก็เรียกตังค์จากมันตรงๆเลยดีกว่า
ดีไหมครับลูกพี่
เออเดี๋ยวกูแทงมันเรื่อยๆอ่ะ กูขอแค่สองอย่างก็คือหนึ่งเลยขอโทษหลานกู สองเลยสองแสน
แต่ถ้าเขาขอโทษล่ะลูกพี่จะเอาตังค์ปะ
เอาดิ
เป็นบทเรียนไง
คำขอโทษมันมีราคาเสมอ
คือคนเรามันก่อนจะพูดอะไรมันต้องไต่ตองไว้แล้วพี่พี่ก่อนพูดอ่ะเชื่อดิ
ผมว่าตำรวจงงไหมอ่ะ
ข้างซ้าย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 หน่อยวะ เฮ้ยเฉลี่ยเท่ากันเฉลี่ยเท่ากันซ้ายขวา
เป็นคนเดียวที่มาใส่ชุดแก๊งเลยนะเรื่องเรื่องอะ มารอคุยนะ
ไม่ทำอะไรคุยกันเฉยๆมารับเพื่อน
อ๋อแล้วเพื่อนเหรอเพื่อน
ใช่
เขาติดคุกอะครับ
เห็นมากันเต็มไปหมดเลย
วิ่งไปแล้วอ่ะ
ไหน
ไม่ใช่
ขวามือ
ไม่ออกใช่ไหมผมยมพูอ่ะ
เดี๋ยวผมไปสืบข้อมูลให้ อีกอีกสองอีกสองนาทีอีกสองนาทีตำรวจบอกอีกสองนาที
โอ้โหไอ ไอไอเอ็กซ์แม่งพอเขาใส่สูทขาวแล้วก็แบบอยากได้สูทขาวคืนเฉยเลย
เดี๋ยวเคที่มามึงบอกให้ขึ้นรถใครก็ได้นะคนหนึ่งที่นั่งคนเดียวแล้วขับตามกูมาให้เขาขึ้นรถ มึงเดี๋ยวมึงเดินไปหาเจ๊ที่เลยว่ามีเรื่องจะคุยด้วยขึ้นรถมาด้วยหน่อย
ได้ครับ
ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ยังไง
คนขึ้นรถ
คนขึ้นรถแล้วครับ
ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ
ไปขึ้นรถไอ้คนนั้นเลย
ไหนวะผม
เฮ้ยเดี๋ยวนะขึ้นรถใคร
ขึ้นรถไอ้ซิก
สีม่วงอ่ะ
ไอ้ซิก
ไม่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 ใช่ไม่ใช่แฟนผม
ไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วไปไหนอ่ะ ดูดิมาไหน
ตามไปดิ
เขาไปไหนกันนะเขาถามเขาไปไหน
เขาตามมาบอกให้เขาตามมา
อยู่
อยู่ไหนกันนะ
ยายปองไปยายปอง
โอเค
ได้ครับพี่ติด
ตามพี่ติดมาเลย
ตามเฮียกูอยู่ข้างหลังพวกมึงหมดเลย
แล้วคือผมนำว่างั้น
ขับนำสิให้ลูกน้องไปเปิดเคลียร์ทางก่อน
ได้เดี๋ยวผมจอดทุก
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
พี่เรียบร้อยครับ
ผมปิดเลนไม่ให้รถวิ่งสวนมา
ก็นี่ไงก็ลงมาคุยกันนี่
บอกเขาคุยตอนนี้ถ้าตอนอื่นไม่คุยแล้วนะ
ฮัลโหลจ๋า
ดีข้างหน้าครับ
เฮ้ยเอ็งเอ็งมานี่เอ็งมานี่เอ็งมายืนตรงนี้เอ็งมายืนตรงนี้นี่นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ไม่มึงพูดจาอะไรกับหลานกู
ผักบุ้งใช่ไหม
ใช่
เปิดเปิดตะโกนด้วยเปิดตะโกนด้วยตะโกนด้วย
คือเจ๊อ่ะรู้จักกับผักบุ้งแล้วก็แม่ผักบุ้งเจ๊ก็คิดว่าแซวเล่นๆแต่ว่าน้องมันโมโหแต่ว่าเจ๊ก็ขอโทษแล้วแล้วก็ฝากหมอขอโทษด้วยคือขอโทษโดยตรงไปแล้วแล้วก็ไปขอโทษฝากหมอขอโทษอีกทีนึงคือรู้แหละว่ามันคำพูดที่มันไม่ดีเจ๊ก็รู้เจ๊ก็ขอโทษไปแล้ว เพราะว่าคือเรื่องของเรื่องอ่ะ เจ๊คิดว่าโอเคหนึ่งแม่เป็นเพื่อน สอง
ใคร
เป็นหลาน
หมอลินน่ะนะ
ใช่ใช่ สมัยก่อนเจ๊เป็นเพื่อนกับหมอลิน
เรารู้จักกับแม่เขาไม่ใช่ว่าเราจะจะพูดอะไรก็ได้กับลูกเขานะ
เข้าใจเข้าใจเจ๊ถึงขอโทษไงเพราะว่าเจ๊อะรู้ว่าเราพูดผิดไปคือตอนแรกอะตำรวจยืนอยู่เรื่องมันมีอย่างนี้คือตำรวจอะเขายืนอยู่ตำรวจผู้หญิง เจ๊ก็ถามคุณตำรวจทำอะไรมีเคสหรือเปล่าคือเหมือนกับคุยเล่นปกติอะ แล้วคุณตำรวจเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
อยู่ครับ
ไม่ไม่ได้ไล่เคสอะไร
มาเจอมาที่บ้านหน่อยพี่
หรอ
มีอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
มาบ้านหน่อยพี่เอ่อ
เจ๊ก็เลยบอกอ๋อ
ชวนไปชวนไปตกปลาด้วยกัน
แล้วพอดีอ่ะหมอลินเขายืนอยู่ตรงเอ้หมอหมอ
ได้ได้พี่
อะไรนะผักบุ้ง
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดด้วย
นั้นเจ๊ก็เลยเอ่ยแซวขึ้นไปบอกว่าอ๋อมันผักบุ้งเลย
งั้นเดี๋ยวเจอกันเสื้อผ้าของมันไปเลยอะไรพี่
แล้วทีนี้ก็เลยผักบุ้งก็เลยร้อนบอกว่ารู้ได้ไงว่าไม่ได้ทำอะไรเงี้ยคือตัวจริงอ่ะเจ๊เห็นอยู่แล้วว่าผักบุ้งอ่ะทำงาน เจ๊เห็นอยู่แล้วแต่คือคือแบบว่า เราก็พูดตรงๆอ่ะเฮียเรารู้สึกผิดเรารู้ว่าน้องเป็นหลานแต่เราก็ไม่ควรพูดแหละแบบนั้นอ่ะคือเห็นน้องทำงานอยู่แหละแต่อารมณ์แบบ แซวอ่ะปากเสียพูดง่ายๆเจ๊ก็รู้ว่าผิด เจ๊ก็ไม่ได้รู้สึกดีนะเจ๊รู้ว่าน้องโกรธเจ๊ถึงขอโทษน้องเต็มที่เลยแล้วก็ไปขอโทษที่โรงพยาบาลด้วย
แต่หลานผมเสียใจอ่ะ
ใช่เจ๊รู้เจ๊รู้เจ๊ถึง
ความรู้สึกที่เสียไปมันเอากลับมาไม่ได้ครับ
เจ๊ถึงรู้สึกผิดขนาดนี้ไงเจ๊ถึงไปขอโทษหลานไง
พูดพูดพูดเป็นต่อยหอยเลยเฮีย
คิดว่าแซวกันได้แต่ว่า ลืมนึกถึงความรู้สึกน้องไงว่าโอเคน้อง
ผมไม่ได้ฟังเฮียอะไรแม่งเลย
คือเราก็เห็นอยู่แหละ เราเห็นอยู่ตลอดว่าน้องอะทำงาน เราถึงไปขอโทษน้อง <coughs> ให้เจ๊แคปให้ดูก็ได้หรือจะให้เจ๊
คือฟังนะคือเรื่องขอโทษขอโทษไม่เข้าใจอ่ะแต่คือปากเจ๊มันทำให้หลานผมเสียใจอ่ะแล้วมันเสียใจไปแล้วอ่ะแล้วพ่อมันก็ฝากไว้ที่กับผมอ่ะ
เจ๊ก็รู้แหละว่ามัน
แล้วจะรับผิดชอบกับคำพูดตัวเองยังไงอ่ะ
เจ๊ก็ไปขอโทษหลานแล้วแล้วจะให้หลานจะให้เจ๊ทำยังไงหลานจะให้ทำยังไงอ่ะ
หลานไม่อะไรหรอกแต่หลานผมเจ็บผมเจ็บกว่าครับ
ใช่ครับ
เข้าใจเข้าใจนั่นมันก็ถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ มันก็เหมือนหลานเจ๊คนนึงเหมือนกันแหละถูกไหมล่ะเพราะว่าเจ๊ก็รู้จักกับแม่มันถูกไหม
ไม่ครับ ถ้ารู้จักกันจริงยังไม่พูดอย่างนี้ครับ
ก็นั่นแหละก็ถึงบอกว่ามันเป็นความปากพ้อยของเจ๊ไงที่เจ๊พูดไปไงคือจังหวะมันเล่นโป๊ะปะโป๊ะปะเข้าใจ feel ใช่ปะ แล้วคือแบบน้องอยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยแซวไปนั่นแหละแล้วคือแบบ อ๋อแล้วคือเจ๊ก็เดินไปขอโทษตรงนั้นเลยนะขอโทษหน้าสอนอตรงนั้นเลยนะแล้วก็ยังข้อความไปขอโทษด้วยแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลอีกไปขอโทษฝากหมอขอโทษอีก คือไม่ใช่ว่าเจ๊รู้สึกดีเว้ยเจ๊รู้สึกไม่ดีเจ๊ยอมรับเลยเจ๊รู้สึกไม่ดี
ลุกขึ้นเจลุกขึ้นเจไม่ต้องมานั่งคุกเข่าต่อหน้าผม
มันมันถามว่าเอาตรงๆเฮีย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกดีว่ะเอาตรง
ผมมันไม่รู้ว่าไม่ได้รู้สึกดี เอาเอางี้ดีกว่าเจ๊
เฮียจะให้เจ๊ขอโทษหลานยังไง
เอางี้ดีกว่าคิดว่าคิดว่าผมตักเตือนดีกว่า แล้วก็อย่าไปพูดกับใครอย่างนี้อีกมันเสียความรู้สึก แค่นั้นเอง ถ้ามีครั้งหน้าผมไม่จบแค่ครั้งเดียว ไปพวกเรา
ทำไว้มาเฟีย KLONGTOEI เว้ย
ไม่ไปหายหวังดิเมื่อกี้หวังมันจะไปร้านเสื้อผ้าเลยนี่
เขาจะไปตกปลาพี่
ใครวะน่ะเฮ้ย
เขาจะอะไรนะ
ได้ไม่ใช่นึกว่าใส่หน้ากาก
ไม่แล้วเราคุยแล้วเป็นไงบ้าง
พี่เขาไม่น่าจะมาถาม